Your attention, please. เปิดหน้าสมาชิกเหล่าวอล์คฮันเตอร์นักล่ามหาสมบัติแห่งแดนคนหลนจากภาพยนตร์แอคชันน่นผจญภัยมันฮาทะลุก,กาแล็กซีบอร์เดอร์แลนด์แดนหล่นคนปล้นจักรวาลบนดาวทะเลทรายแสนอันตรายที่เต็มไปด้วยคนผ่านบา่า และอสุรกายคลั่งไหะอย่างแพนดอร่านั้นภารกิจชิงคุมทรัพย์แห่งจักรวาลจำเป็นต้องใช้ทีมผู้กล้าที่ไม่เหมือนใครเพราะบางครั้งแก่งคนไม่เข้าทีก็อาจจะเป็นตีที่เข้าท่า facilitate this type well, that คนแรกแรงกว่าใครไซเรนสาวผมแดง ยิงแม่นที่สุดในดาวคนบ้าลิลิหัวหน้าทีมสุดซ่าที่ได้นักแสดงตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาอย่างเคสแบลนชเชตมานำสแสดงโดยคิวบูทั้งหลายของเธอในเรื่องเรียกได้ว่าจับทั้งปืนพกปืนไฟจะปืนอะไรก็แล้วแต่แม่รัวหมดไม่สนลูกใคร God, ต่อไปก็จะหารใจกลา้าพกความหล่อเท่มาเต็มแมอ <Gen ch. S 1> ย่างกับพระเอกหนังอลอโรแล รับบทโดยดาวตลกซุปตาเควินฮาร์ดที่คอรดสกิลหารัวอัพเวลมารับบททหารรับจ้างสุดเท่รบเครื่องเรื่องแท็กติกการรบขั้นเทพรองหัวหน้าทีมคงไม่พ้นพี่แก่คนนี้นสวน้อยหูกระต่ายไทยนี่ทีหนะ้าใครเข้าไปหยาดเธอใกลๆ้ๆระวังจะโดนบอมไม่รู้ตัวถึงตัวจะจิ๋วจีด๊ดแต่ทีเด็ดคือระเบิดลูกเบิร์ นำแสดงโดยนักแสดงสาวรุ่นใหม่ไฟแรง Ariana Greenblatt ใครยังไม่รู้ท่น่ายังเป็นกุญแจสำคัญสู่วอลซ่อนขุมทรัพย์ที่ยังคงเป็นปริรศนาในเรื่องออนักแสดงสุดเบิก Florian m a n ิ i a n o รับบทเป็นครี <c oughs> ที่บัมเผาไซโคคนคลัง ดันมีนิสัยพาหเหล่าก่อเพราะจิตใจดันไปฝักใฝ่ความดีพีคนนี้เขาเป็นเหมือนสายแทงพร้อมสู้พลีกายเพื่อบองเพื่อน <comes> คนนี้เจ๊ใหญ่ดอกเตอร์พริเซียรทนเนสอัจฉริยะสมองสาประจำกวนที่ได้แสดงเจ้าของรางวัลออสการ์เจมี่ลีเคอร์เทสมาเล่นบทนักวิทยาศาสตร์สติเฟืองผู้ครอบครองเทคโนโลยีต่างดาวเจ้าของแผนการเหนือเมฆเจ๊คนนี้สายทรัพย์ตัวจริง นี่ตัวใครมีเหอกัน so you ask for surtai แต่รลายที่สุด clap trap ตัวละครไอคอนตลอดการของ Borderlands หุ่นกระป๋องปากปีจอผู้ช่วยประจำทีมที่รอยแยง่งฉีกทุกคน on the side b i t c ให้เสียงความเกรียนแบบโดนเส้นโดย Jack Black ที่ขอรับประกันความหา่าซ่าในทุกๆฉาก who's driving the truck driving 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 a n so good at driving ส่วนภาคไทยก็ห้ามพลาให้เสียงลยนะติ่งสุภาพคนดีคนเดิมจะหาแค่ไหนต้องไปดูเองพมกำลังแบงอาวุธเื็มอ,อ,อกโอ้โหไปดูใจอย่ามองได้ป้าขอเชิญผู้แสวงหาความมันมาตีตัวเข้าไปรับแรงความปักัรสวนคนไม่เข้าทีที่ดูจะเป็นตีที่เข้าทา่า everybody buckle up เราขอรับประก,กันว่าซัมเมอร์ปีนี้ของคุณสนุกสุดอย่างยิ่งกว่าปีไหนไ วอร์เดอร์แล็ก์แดนหลนคนปล้นจักรวาลทุกคนเตรียมมาสนุกกันวันที่8สิงหา